ก่อน
สวัสดีค่ะวันนี้พวกเรามีช้างค่ะ
ไปดูช้างเหรอป้าไปหาพี่ๆไปไปหาพี่เร็วพี่จะ
และดูคาเฟ่ค่ะคาเฟ่ติดช้างเลยค่ะ
หนูให้อาหารช้างใช่ไหมโห
ทำไมค่ะ
เออพ่อไม่เอาพ่อไม่อยู่ใกล้นะ
เขาโดนอยู่ใกล้อยู่แล้ว
เดี๋ยวกลัวพ่อจะถ่ายรูปหนูอ่ะหนูเอาการ์ดให้พี่ หนูเอาตั๋วให้พี่เร็ว
No
ค่ะเอานมหรือว่าตะกร้าดีคะ
ตาตาค่ะ
เอาตะกร้าก่อนนะคะ
ๆ
อีกอันก็ตะกร้าใช่ไหมคะ
เดี๋ยวก็เอาก็ได้ครับ
เอา
<laughs> อ่ะหนูไปให้เลย
ทำไปไม่อยู่
เออพ่อกลัวหนูไปเลย
พ่อ
เออดูช้างเดี๋ยวพี่เป็นคนเอาให้ใช่ไหมคืออยากคือแบบไหนครับ
เอายื่นให้เลยค่ะยื่นให้อย่างนี้
อันนี้ดูดิหนูดิสิ
อ่ะไปเลย เอาไปเลยค่ะ
พ่อให้
หนูถือให้พ่อให้ไหม หนูให้เขาก็ได้อ่ะคุณอาดูอยู่
มา
กลัวไหมกลัวไหม
เสือ
เอายื่นให้อย่างนี้เลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยว
นี่ นี่เอาให้เลย
โอ้ยเขาน่ารักเลยอ่ะดูสิ เดี๋ยวเขาจะโมโหนะลูกเอา เขาจะโมโหนะ เอาเนี่ยมาเอาดินี่เอาเร็ว
เอาให้ตัวนั้น
เอาตัวไหนให้ตัวไหนลูก
ยื่นให้เลยค่ะน้องยื่นให้เลย
อ่ะ
ไม่
เอาสิเอากลัวขี้กลัว
ช้างเด็กไหมคะ
เอาตัวนั้นเอาตัวนั้น
เออ
เบบีด้วยนะ
มีช้างเด็กด้วยเปล่าช้างเด็กอยู่ไหน
ตัวเล็ก
ช้างเด็กอยู่ข้างหลังเนี่ย
ช้างเด็กช้างเด็ก
อ่ะหนูเอาพอให้อ่ะ
No.
โอ้ อาช้างเด็กลูกมานี่ช้างเด็ก
เล็กๆ
เดี๋ยวมึงให้ช้างน้อยนะเด็กเร็ว
กลัวไหมช้างเด็ก
เอาสิถือสิ ฮะ อ่ะยื่นให้เขาโอ้ เนี่ยน่ารักเนี่ย เนี่ยเขาน่ารักมากเลยเขาไม่ได้อ้อ โอ้ยเอาเอง นี่โอ้ยนุ่มมากเลยเนื้อเขาอ่ะดูสิ เอาไหม
หมดเลย
ฮะ ยังเหลืออีกตะกร้าอยู่เหรอหนูเอาไหม
เราจะป้อนนมไหม
ฮะ ป้อนนมไหม
ป้อนนมให้เด็กไหมไม่เอาเหรอเอาตะกร้าเหรอเลือกได้เลย
หนูเอาไหน เอาป้อเอาอีกแล้วเหรอ
ย่า
ฮะ
ไม่น่ากลัวนะ
เอาไหม
กอดได้ด้วยเนอะ
เดี๋ยวพ่อให้พี่ถ่ายให้แล้วก็พ่อก็จับหนูนะโอเคไหม เดี๋ยวรบกวนถ่ายมันเป็นวิดีโออยู่แล้วครับ มาใกล้ๆพ่อ มา อยู่ใกล้ๆพ่ออยู่ใกล้ๆพ่อ นี่ เอาให้เขา เอาโยอีกละ เอาให้เขาเองเลยอ่ะ โอ้หมดแรงแล้ว แรงมากเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันเหมือนอันนั้นเลยเหรอมัน เออเรียบร้อยแล้วหมดแล้วจ้า ครับ
ถ่ายรูปได้นะคะ
ครับไปถ่ายรูปด้วยกัน
ถ่ายรูปไหม พี่บอย
มันจะมีปุ่มกลมๆอะครับปุ่มกลมๆเนี่ยกดได้เลย
นะคะ
ถ่ายวิดีโอพร้อมถ่ายรูปได้เลยครับ
อ๋อได้ค่ะ
มองกล้องสิมองกล้องสิ
เข้าไปอยู่ใกล้อีกนิดนึงก็ได้ค่ะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ได้ไหม
ขอบคุณค่ะพี่กันขอบคุณค่ะหนูกลัวเลย
ค่ะ ถ่ายรูปกอดได้นะคะสัมผัสได้ค่ะ
อ๋ออันนี้กลัวอยู่
กลัวเหรอ
หนูกลัวเหรอลูก <laughs> ตัวเขาใหญ่ หนูไม่คิดมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมมันจะเป็นตัวเล็กใช่ไหม <laughs>
น้ำ
ฮะ อะไรหรอเล่นน้ำเหรอเขาไม่ให้เล่นมั้ง
No.
<laughs>
No.
อ๋อ ครับ <laughs> ครับ
No.
เดี๋ยวลองถามก่อน <laughs> ขอบคุณครับ กลัวขี้กลัว นี่มีน้ำให้เราเล่นด้วยนะเอลิน
อยากลองดู
ฮะ กินหน่อไหมเราไปหาอะไรกินข้างในไหม
ลองน้ำดู
โอ้น้ำไม่ลึก อยากเล่นเหรอลูกมันร้อนไม่เล่นเดี๋ยวเข้าไปเล่นที่นั่นก็ได้
ชุดว่ายน้ำอยู่ไหน
ฮะ
ชุดว่ายน้ำหนูไม่ได้เอามา
ไม่ได้เอามาเดี๋ยวเข้าไปเล่นที่นู่นนู้นคาเฟ่เขาเยอะแยะใหญ่โตมากเลยใช่ไหม นี่เดี๋ยวพ่อจะถ่ายให้เห็นช้างช้างอยู่ข้างหลังนะเพื่อนๆตัวเบ้อเริ่มเลย แต่กี้มันจับมือพ่อมันดูดมือพ่อนุ่มมากเลย ไอ้ตรงงวงมันอะแต่ไอ้ตรงงวงมันข้างนอกมันสากข้างในมันนุ่มนะ
ให้มันเล็กอะ
ฮะ
เนี่ย
อันนี้เขาเอานั้นก็ใส่ฮะนะ ไปดูต่อเหรอ
ชอบอ่ะ
จ๋า
ชอบน้ำอ่ะ
ชอบน้ำน้ำอุ่นเหรอลูก
แล้วมันเป็นแบบนี้
โอ้หนูเอามือไปนั่นหรอ นี่แล้วเขาก็มีห้องน้ำอยู่ตรงโน้นนะ ช้างมีหลายตัวเลย 4-5 ตัว
ไปดูตรงนั้นอ่ะ
โอ้ข้างในนู้นก็มีไปดูสิพาเพื่อนไปดูป่ะ
พ่ออยากไปดูตรงนั้น ข้างในไหนอ่ะ
ฮะ
ข้างในไหน
อะไร ก็
ช้างอ่ะ
ช้างอยู่ตรงนู้นไงข้างหลังนู่นไปพาเพื่อนไปดูข้างหลังไปหนูเดินไปเลยหนูนำพ่อไป ตรงนี้สิไปไหน
ที่ไหนอ่ะ
ข้างหลังนู่นพ่อเห็นข้างหลังนู่น แต่เขาเป็นกิจกรรมเลี้ยงช้างมั้งลูก ถ้าเราเอาแพ็กเกจเลี้ยงช้างอ่ะ เราก็จะได้ไปขี่หลังช้างด้วย500-600นั่นแหละ
No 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 no
แต่หนูขี้กลัวไง เรามาดูลาดเราก่อน เพราะว่ามันคุ้มกว่าที่เราไปนู่นนะ ที่อื่นนะ โอ้ยลี่มีที่นั่งด้วย
ใช่หนูจะพาเขามานั่งกันอยู่
นั่นเหรอ
ใช่
โอ้ลมเย็นมากเลยลิน
ช้างอยู่ไหน
ช้างอยู่ข้างหลังนู่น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 เห็นไหม เขาแอบอยู่ข้างหลังนู่นน่ะ หนูถือร่มให้พ่อหน่อย นี่เขามาอาบน้ำช้างข้างหลังหนูเห็นไหม นู่น โอ้ยเจ้าหญิงของพ่อ หลับสบายเลยเจ้าหญิง ไอ้ขี้กลัว เอลลี่ เจ้าหญิงเรา เย็นไหม ลมเย็นเลยนะเพื่อนๆดูสิ ต้นไม้ไหว โอ้โห ลมเย็นสบายเลย
แหวกหน่อย
โอเคเดี๋ยวพ่อแกว่งให้ คาเฟ่ช้าง อยู่สันกำแพงเนาะตรงนี้น่าจะเป็นสันกำแพงนะ
หยุด
หืม
หยุด
เดี๋ยวเหรอ ลงเองสิ มาดูช้าง สนุกที่สุดคืออันนี้แหละ
พ่อจ๋า
จ๋า
อยากไปดูช้างอ่ะ
ก็ไปดูสิช้างอยู่ข้างหลังลูกนี่
ไม่
อันนู้นไม่ไป มันเป็นแพ็กเกจเขา มาอาบน้ำให้ช้าง แพ็กเกจอาบน้ำช้าง เราแพ็กเกจป้อนอาหารช้าง นี่ไงช้างข้างหลังนี่ตัวเบ้อเริ่มเบ้อร่ายังไม่ดูอ่ะลูกไปดูอะไรตั้งไกล หืม
พ่อจ๋า
จ๋า
อยากไปตรงนั้นอะ
เดี๋ยวรอเล่นตรงนี้เดี๋ยวหนูจะกินอะไร เดี๋ยวเราหาอะไรกินตรงนู้นกัน
อยากกินต้มยำกุ้ง
โอ้โห กินได้มันเผ็ด
แค่แกล้งเล่น
ฮะ ได้แล้วครับ
ช้างเดินเล่นแถวๆพ่อเพื่อนๆ
ใช่ จ๋า
ที่นั่น
ออกมาแล้วใช่ไหม
กำลังเข้าไปข้างใน
เขาจะให้คนขี่หรือเปล่า ใช่ครับ โอ้ช้างโอ้ยเขาขึ้นแล้วนี่ไอ้นี่เขาเข้าไปนั้นแล้วดูสิ ข้ามได้ด้วยตั้งสูงเก่งจัง
เก่งจัง
แล้วเขาก็แปลกนะ เขาเข้าได้แล้วเขาออกไม่ได้นะ ใช่ไหม
ต้องออกทางนั้น
ออกทางเดิมหรือเปล่าเขาเข้าไปแล้วเขาออกไม่ได้อ่ะ ใช่ไหมลูก ทำไมเขาออกไม่ได้ ไปดูช้างใกล้ๆไหมขี้กลัว มีคนเล่นน้ำด้วยเอ๊ะน้ำเพียงอกเองมันไม่ได้ลึกแต่เองไม่ได้เล่นหรอก
หนักแหละ
ไม่ต้องเล่นเดี๋ยวไปเล่นที่นู่นที่ ลุงเอสนู่นที่ตีแบดนู่น เป็นไงบ้างวันนี้เจอช้างกลัวไหม
หนูชอบตรงนี้
กลัวไหม
หนูอยากเดิน
ชุดตัวเองไม่มีไปใช้ชุดคนอื่นได้ยังไง นี่ไหม
ต้องกลับไปเปลี่ยน
ต้องชวนคุณแม่มา แล้วให้คุณแม่ออกค่าเข้านะ พ่อไม่ออกให้แล้วนะ แล้วคุณแม่อยากมาคุณแม่ต้องออกเองบอกคุณแม่
แต่หนูไม่ให้แม่เข้าใกล้ช้าง
แล้วทำไมล่ะเหรอ
น่ากลัวแม่ก็กลัวยื่นอาหารให้ช้างด้วย เพื่อนๆ
ทำไมจ๊ะ
ช้างอาบน้ำเองค่ะดูสิค่ะ เห็นไหม ช้างอาบน้ำ
อาบหรือยัง โอ้ยช้างน้อยช้างน้อยเอามือตวงก๊อกอะลูกเอางวง ตวงก๊อกแล้วก็รดใส่ตัวเองเขาท่านเขาร้อนใช่ไหมลูก เดี๋ยววันนี้อากาศดีนะ
ดูตัวนั้นสิ
โอ้โหเก่งจังเลย
ตัวนั้นเปียกหมดเลย
ไอ้ยาวๆนั่นคืออะไรลูกที่เขาเอาดูดน้ำใส่
งวง
งวงมันเป็นอะไรลูกเป็นฟันเป็นขาเป็นหาง
เป็นงวง
งวงมันเป็นอะไรชี้สิ
จมูก
ใช่ เว้ยนี่อึช้างด้วยเราเอาขอเขากลับบ้านไหม เต็มรถเลยดูสิ อึช้างเต็มรถเลยอ่ะ นู่นไงรถเข็นเนี่ยเดี๋ยวคุณลุงจะเอาอึช้างเนี่ยไปไว้ที่รถเข็นมาดูรถเข็นอยู่ตรงไหนดูสิตามอึไปตามอึไปตามอึไป
แล้วก็เอาไว้ที่กระถาง
<chuckles> ใช่เขาเอาไปทำปุ๋ยหรือเปล่า
เอาไว้ทำกระต่ายได้ด้วย
เอาทำกระดาษได้ด้วยเหรอ รู้เหรอว่าเขาทำกระดาษได้ กระดาษมูลช้างเนี่ยนะ หนูเคยดูเหรอลูก
ใช่
ดูสิดูข้าวให้อาหาร ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ยชนลูกขอโทษครับลูก
แล้วพอดูช้างแล้ว พ่อจ๋า
จ๋า
พ่อช้างมาตรงนี้ที่เขา เอาน้ำขึ้นแล้วก็สาด
ไม่เขาค่อยคนเล่นถ้าช้างลงเนี่ยมันอือมาทีหนึ่งนี่จบข่าวเลยนะ
ใช่
<chuckles> หนูจะเล่นไหมล่ะถ้ามันอือ
มา แม่เนี่ยคนนึงเล่นนะ
ใคร
คนนึงเล่นตอนที่ช้างมาก่อน
อันนั้นเขาไม่ให้ช้างลงเด็กเล่นอยู่นั่นไงเด็กสองเด็กไม่รู้คนเด็กคนไหน เด็กตรงคาเฟ่นู่นหรือเปล่าเด็กตรงคาเฟ่นู่นลูก
น้อย
เอลิน ช้างตัวผู้ตัวเมียดูยังไงลูก
ดูที่ผม
มันใกล้ๆสิมันพูดใกล้ๆกล้องเสียงจะเพื่อนๆฮะ
ตัวนั้นเป็นผู้ชาย ผู้ชาย
นี่เหรอ
ใช่ดูแต่ผม
ดูที่ผมมัน
ใช่
แล้วตัวเมียมันเป็นยังไง
ตัวเมียมาผมยาวเหมือนตัวเล็กนั่น
อ้าว
เขาเป็นผู้
ช้างตัวผู้ตัวเมียดูผมเหรอ
ใช่
แล้วตลกละ
และตัวนั้นเป็นแม่ตัวนั้นเป็น อะไรก่อนตัวนั้นเป็นแม่และตัวนั้นเป็นพ่อตัวนั้นเป็นปู่
พ่อเห็นผมมันเท่ากันทุกตัว
มันเป็นปู่
ช้างตัวผู้ตัวเมียโอลินบอกดูที่ผม
นี่เป็นอันนั้นเป็นแม่และอันนั้นเป็น
พ่อเห็นผมมันเท่ากันหมด เขาดูที่จูที่จูไม่ใช่เหรอ
เจอนั้นเป็นผู้หญิงนี่นะ
แล้วดูงาด้วย
โนมาดูสิ
อืม
โอ้ยอันนี้เป็นผู้หญิงเขางามสั้นอ่ะ
เออ ใช่พอดูที่งานะถ้างายาวเป็นผู้ชายหรือเปล่า
อันนี้ไม่ใช่ปู่นี่มันเป็นแม่
อ๋อตัวเมียหมดเลยไม่มีตัวผู้สักตัว ต้องดูตัวเล็กเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ไม่รู้
เพราะตัวเล็กเป็นผู้ชาย
จริงเหรอหนูเห็นอะไรเขา
ตัวเล็กหนูเห็นจู่เขาอ่ะ
จริงเหรอ
จริงเห็นอ่ะ
พ่อยังไม่เห็นเลยยังไม่เห็นดู
เดี๋ยวเขาก็มาตรงนี้อ่ะ
เดี๋ยวเราพ่อจะดูจู <chuckles> จริงเหรอ เดี๋ยวซูมดูจู
เขาอยู่ตรงกลางอยู่
เออ
เขาอยู่ตรงกลางอยู่
ควานช้างบอกให้ถอยเขาก็ถอยเลยใช่ไหมลูก จูดี้จูดี้อะไรไม่รู้เขาพูด
ตัวนั้นอยู่ข้างหน้า
พี่พูดคำควานพูดแป๊บคำเดียวถอยหมดเลยอ่ะ
แล้วตัวนั้นกำลังเดินมาหาเรา
ไม่ละถอยแป๊บเดียวผมรู้ว่าเขาถอยแป๊บเดียว
แล้วเป็นผู้ชายหนูเห็นจูเขาเห็นไหม
ฮะ
เห็นไหมพ่อตรงนั้นน่ะจูนั่นน่ะตรงนั้น
อ๋อเออใช่ใช่ใช่ เฮ้ยรีบจะมาฮะเฮ้ย
โอ้ my god ว้าวพ่อ
เฮ้ยมายื้อกระเป๋าเราเดี๋ยว ไม่มีอะไร
น้องอยากกินน้ำนาว
อ๋อ